คลิปนี้นะครับจะเป็นตัวอย่างนะครับขึ้นทางชันและลงทางชันนะครับ ทั้งขึ้นทั้งลงนะฮะเราจะใช้เกียร์ต่ำนะครับ ให้ใช้ engine นะครับในขาขึ้นนะครับเราใช้รอบเดินเบานะครับ ใช้กำลังนะครับที่จะผลักรถขึ้นไป ขอให้เรามั่นใจในกำลังและเชื่อมั่นในกำลังของรถนะครับ และคุมคันเร่งในรอบเดินเบานะครับ ให้มีกำลังเดินขึ้นไปอย่างต่อเนื่องนะครับ สม่ำเสมอนะครับ เราก็จะปลอดภัยนะครับ อย่างช่วงที่มีความชันน้อยหน่อยนะครับ เราก็สามารถเร่งส่งได้นะครับ แต่อย่างที่บอกคืออย่าให้คุมความเร็วนะครับ แล้วค่อยๆมองทางนะครับ แล้วก็สัมผัสถึงพื้นไปด้วยนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าทางข้างหน้าเป็นยังไงนะครับ พื้นผิวอาจจะเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่เราก็ไม่ทราบนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าให้ค่อยๆไปนะครับ ส่วนด้านทางลงนะครับ อยากจะให้โฟกัสเป็นพิเศษเรื่องท่านั่งนะครับ ท่านั่งนะครับ เราต้องหมุนปลายเท้าไปด้านหน้านะครับ เพื่อให้เข่านะครับมากระชับกับถังน้ำมันนะครับ เพื่อให้ช่วงล่างเรามั่นคงนะฮะจะมีความมั่นคงในการ control รถ แล้วก็ด้านกาย ร่างกายด้านบนนะครับ เป็นอิสระในการ control นะครับ ก็ใช้เกียร์ต่ำลงไปใช้ engine ดึงเหมือนเดิมนะครับ อย่าปล่อยให้รถไหลเร็วเกินไปนะครับ ถ้าเริ่มเร็วในคุมเบรกหลังนะครับ อย่างตัวอย่างในช่วงหน้าที่กำลังจะถึงเนี่ยนะฮะจะเป็นทางที่ค่อนข้างชันมากๆเลย เวลาที่เราเริ่มต้นนะครับ ต้องเริ่มต้นที่ความเร็วต่ำมากๆเลยนะครับ ถ้าเพื่อเห็นทางข้างหน้าเนี่ยเราก็ลงเกียร์เตรียมพร้อมไว้ก่อนเลยนะครับ แล้วก็ค่อยๆปล่อยรถไหลลงไปนะครับ แรงดึงดูดนะครับ อาจทำให้รถวิ่งเร็วขึ้นนะครับ เราอาจจะต้องประคองเบรกหลังช่วยด้วยนะครับ ถ้านั่งกระชับนะครับ มั่นคงนะครับ มองไปให้ไกลนะฮะเตรียมพร้อมนะครับ เมื่อใกล้ถึงทางลาดนะครับ ให้เราเบรกชะลอนะครับ ก่อนถึงทางลาดนะครับเราจะได้ลงถึงทางลาดได้อย่างมั่นคงนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ขึ้นลงทางชันครับ